สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาโชว์กันเคสให้ดูนะครับในคนไข้ที่ทำการผ่าตัดร่วมกับการจัดฟันนะครับ แต่ในคลิปนี้ก็จะมีการสัมภาษณ์คนไข้นะครับที่ผ่าตัดแล้วนะครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ได้รับการรักษาไปแล้วเรามารับชมกันดูนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาโชว์ให้ดูนะครับในเคสที่เรามีโอกาสได้เก็บ record คนไข้นะครับ before after มาให้ดูกันก่อนหลังเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ในท้ายคลิปเนี่ยมีการสัมภาษณ์นะครับ หลายๆคนคงอยากจะรู้มีคำถามหลายๆอย่างก็ลองฟังสัมภาษณ์ท้ายคลิปดูอาจจะทำให้ช่วยได้ข้อมูลกันได้เยอะนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับคนไข้ส่วนใหญ่ของเรานะครับที่ทำการจัดฟันและการผ่าตัดเนี่ยเราก็จะมีการให้ผ่าที่โรงพยาบาลหลายที่ที่คนไข้สะดวกที่เลือกกันได้เอกชนก็มีนะครับรัฐบาลก็มีบางแห่งแต่ว่า ใหญ่ๆที่เราทำอยู่ประจำตอนนี้ก็คือที่คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬานะครับซึ่งอยู่ติดตรงสยามสแควร์นะครับ เอ่อที่นี่นะครับก็เราคิดว่าก็มีความสะดวกเยอะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เป็นมหาวิทยาลัยนะครับมีอาจารย์ควบคุมนะครับแล้วก็ มีมาตรฐานการรักษาที่สูงเพราะว่า คนไข้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเจอนักศึกษาแพทย์เยอะนะครับแต่จริงๆมันก็เป็นการดีเพราะว่าก็มีคนดูแลเราเยอะนะครับแล้วก็พวกนี้เขาก็ตั้งใจดูแลคนไข้เราอย่างดีเพราะว่าเขาก็ต้องการได้คะแนนดีกันนะครับที่จะจบสำเร็จการศึกษาของเขาเหมือนกันนะครับ โรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ย หลายคนคิดว่านะครับว่าอาจจะดูล้าหลังนะครับแล้วก็ต้องรอคิวนานไม่สะอาดนะครับแต่ความเป็นจริงนะครับปัจจุบันมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ห้องผ่าตัดนะครับเขาก็มี facility ที่ถือว่าครบครันทีเดียวนะครับแล้วก็มีทีมหมอดมยาที่ดูแลได้ดีมากนะครับ ในห้องผ่าตัดเนี่ยก็จะมีการบันทึกนะครับเป็น record วิดีโอไว้นะครับในการผ่าตัดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็ อาจจะไว้ในการศึกษานะครับ ก็สามารถมาดู replay ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยของคนไข้เองนะครับแถมในปัจจุบันนี้นะครับยังมีเทคโนโลยีของ cone beam ซี ที สแกนก็คือการเอ็กซเรย์สามมิตินะครับซึ่งสามารถดูได้ว่าเส้นเลือดอยู่ตรงไหนนะครับรากฟันยาวเท่าไหร่นะครับประกอบกับเอ็กซเรย์ conventional ที่ใช้กันอยู่คือเอ็กซเรย์ปกติธรรมดาที่เป็นฟิล์มขาวดำนะครับเขาก็จะมีการ วัดเป็นมิลลิเมตรว่าจะตัดขากรรไกรกี่มิลนะครับจะยืดจะหดเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณไปจัดฟันที่ไหนแล้วเขาไม่เอ็กซเรย์คุณเลยเนี่ยก็จับติดเครื่องมือเลยเนี่ยก็ให้พึงระวังนะครับว่าคุณเนี่ยอาจจะจัดฟันไม่เสร็จหรือจัดออกมาก็คงไม่มีทางได้ผลดีแน่ๆนะครับ นี่เรากลับไปดูเคสกันเลยนะครับที่เราจะให้โชว์ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคนไข้ท่านนี้นะครับที่อนุญาตให้เราถ่ายรูปนะครับ before after มาให้เป็นที่ศึกษากันนะครับ ทางซ้ายก็เป็นรูป before นะครับส่วนด้านขวาเป็นรูปของ after นะครับก็จะเห็นว่าก่อนผ่าตัดเนี่ย หน้าใบหน้าดูยาวนะครับแล้วริมฝีปากเนี่ยเวลาปิดปากเนี่ยจะเม้มมาข้างหน้าเพราะมันปิดปากไม่ลงตามปกติแล้วเพราะว่าเนื่องจากฟันมันยื่นเยอะนะครับ รูปที่ยิ้มจะเห็นได้ชัดเลยว่าพอคนไข้ยิ้มเนี่ยนะครับจะเห็นว่าฟันยื่นมากนะครับก็ขากรรไกรเบี้ยวนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับพอด้านขวาเนี่ยพอเราผ่าปุ๊บเนี่ยนะครับพอรอยยิ้มมันจะดูเปลี่ยนมาเลยนะครับถึงมาก็จะดูเด็กลงเยอะนะครับแล้วก็ ใบหน้าเนี่ยครับดูสมส่วนขึ้นนะครับดูสวยขึ้นนะครับ ดูจากทางด้านข้างนะครับก็จะเห็นความชัดเจนนะครับว่า จากเดิมที่คางดูยาวนะครับคือชาวบ้านจะเรียกว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวคือเวลาดูข้างๆเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย มันจะดูเหมือนกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวก็คือมันดูแบบ คางมันยาวออกมานะครับก็จะเห็นว่า พอทางด้านขวาไหมครับพอผ่าปุ๊บเนี่ยดูสวยขึ้นเยอะเลยนะครับดูเปลี่ยนไปคนละคนเลยนะครับ นะครับตอนยิ้มนะครับก็จะเห็นว่าเวลายิ้มเนี่ย ขากรรไกรล่างยื่นมาค่อมข้างบนเยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมครับพอเราผ่าปุ๊บนะครับ ก็ดูปกติเลยนะครับทั้งการเคี้ยวการสบฟันก็ดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ผลพลอยได้ก็คือทำให้มีความมั่นใจนะครับแล้วก็ดูสวยขึ้นนะครับแน่ๆเลยนะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับก็จะเห็นว่า ฟันข้างล่างยื่นนะครับเห็นไหมครับเราดันฟันเข้าไปนะครับ ก็ดู ผิดไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาชมสัมภาษณ์กันนะครับว่าคนไข้รู้สึกยังไงบ้างนะครับ หลังจากการผ่าตัดแล้วนะครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออก็เป็นไงบ้างครับตอนนี้ผ่าตัดเสร็จแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับทุกคนอยากจะรู้อะครับว่าผ่าตัดนี่มันเจ็บมากไหมหรือลองเล่าความรู้สึกให้ฟังว่าผ่าตัดมันเจ็บมากไหม
อ๋อ ผ่าตัด ไม่เจ็บเลยแทบจะไม่รู้สึกเลยไม่เจ็บเลยกล้าพูดได้เลยว่าไม่เจ็บเพราะว่าทีมคุณหมออะเก่งมากๆแล้วก็ไม่เจ็บมันอาจจะแบบเหมือนทรมานตอนพักฟื้นคือมันจะกินอะไรยากอ้าปากยากแค่นั้นเองส่วนแผลเนี่ยไม่ไม่รู้สึกเลยว่ามันเจ็บคือมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดอะ
ไม่เจ็บเลยเหรอ อ๋อ อ๋อเหรอครับผม ไม่ตื่นครับ คือ ตอนนั้นหนูตื่นจากตอนที่หนูวันตอนหนูพอหนูตื่นจากจากสลบขึ้นมาครับก็ไม่ไม่เจ็บเลยเหรอ
ค่ะ ไม่เจ็บค่ะมันแค่ตึงๆมันรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรอยู่ในปากเพราะว่าตอนแรกเราใส่เขาเรียกเหมือนสายยางดูดเลือดอะค่ะมันก็แค่
โอ้ดีนะ ใช่ครับอ๋อ
ตุงๆตรงนั้นเอง เจ็บไม่เจ็บไม่มีอักเสบไม่อะไร
อ๋อครับ อ๋อครับผมแล้วตอนตอนที่ผ่าก็ไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมก็มันก็หลับอยู่แล้วจะสลบใช่ไหม
ใช่ค่ะแป๊บเดียวก็คือสลบยาวๆเออไม่ไม่แน่ใจสามถึงสี่ชั่วโมงประมาณไม่นาน
ตอนหนูผ่ากี่ชั่วโมงนะหมอเขาบอกว่าตอนนั้น อ๋อแต่ว่าทีมทีมก็ทีมก็ดูแลดีใช่ไหมฮะ
ดีมากๆหมอน่ารักมากทุกคนเลย
ดีไหม อ๋อหมอดมยาแล้วก็เก่งทุกคนเลยนะครับนะครับผมอืมใช่ใช่ที่สำคัญจุฬานี่คือ
ใช่ค่ะใช่
หมอเก่งๆอ่ะแล้วก็แล้วก็ที่สำคัญมันมันของรัฐบาลมันไม่แพงนี่ไงเรามันมันสามารถที่จะทำได้ครับนะโอ้ดีดีใจด้วยครับเป็นไงความรู้สึกก่อนหลังผ่าเป็นไงบ้างครับหรือรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงกับกับชีวิตเป็นยังไงบ้างอะ
ใช่ เปลี่ยนไปเยอะมากคือหน้าตอนส่องกระจกตอนแรกหน้าเราจะยาวมากเรารู้สึกว่าไม่ไม่ไม่สามารถถ่ายรูปแล้วหันข้างได้ค่ะ
ครับผม ใช่ครับ อืมครับผม
คือตอนนี้พอผ่าตัดเสร็จเราสามารถทำแบบนั้นได้เหมือนคนอื่นได้ทุกมุมซ้ายขวาได้หมด
อืมแล้วเป็นไงรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจขึ้นไหมครับ
มั่นใจขึ้น
รู้สึกว่าเราเราแบบชีวิตเราดีขึ้นนะเราเรากลายเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะดีใจที่ตัดสินใจผ่า
อ๋อครับครับแล้วแล้วเป็นไงบ้างแล้วเออเพื่อนเพื่อนทักเยอะไหมพวกญาติญาติเพื่อนเพื่อนนี่ก็ทักกันเยอะไหมว่าว่าเปลี่ยนเยอะ
เออก็จะบอกว่าอ้าวไปทำอะไรมาหน้าเปลี่ยนบอกว่าก็แค่จัดฟันเอง
โอ้ขอบคุณครับแล้วผลการรักษาหนูก็รู้สึก มีความสุขขึ้นเนาะชีวิตดีดีขึ้นนะครับผม
ใช่ค่ะดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมแล้วส่วนใหญ่คนจะมีคนถามเยอะว่าเวลาผ่าเนี่ยมันจะมีชาหนูมีของหนูมีไหมชา
ของหนูไม่มีเลยก็จะมีแค่ช่วงเอ่อหลังจากผ่าเดือนแรกมีชาอยู่แล้วก็คุณหมอก็สั่งให้กินเอ่อวิตามิน
อ๋อ วิตามินใช่ไหมครับผมพวกพวก
ใช่ค่ะก็กินตลอด
อ๋อแล้วมันก็หายชาภายในช่วง
คือตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่ชาเลยโชคดีมากๆที่ว่าเหมือนทีมหมอตอนที่ผ่าเก่งด้วยมั้งคะไม่โดนเส้นอะไรเราเลยแล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อไม่ชาเลย อื ม
ดีค่ะ
ครับครับผมแล้วตอนนั้นหนูนอนโรงพยาบาลกี่คืนนะตอนนั้นนอนโรงพยาบาล
เออนอนสองคืนค่ะสองคืน
สองคืนใช่ไหมครับผมใช่ไหมครับอ๋อครับครับแล้วพยาบาลเนี่ยก็ดูแลดีเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไม่ได้อยู่ห้องพิเศษอยู่ห้องธรรมดา
ห้องห้องรวมด้วยนะ
หมอใช่ห้องรวมก็เลยมีพยาบาลอยู่เป็นเพื่อนตลอด
อ๋อก็เลยไม่เหงา <laughs> ครับผมได้ครับแล้วก็สุดท้ายหนูหนูคิดว่าอยากจะมีอะไรฝากบอกถึงถึง
ไม่เหงาค่ะ
เพื่อนๆไหมที่ว่าอยากจะผ่าตัดเนี่ยหนูคิดว่าอยากจะบอกอะไรกับเขา
อ๋อค่ะค่ะค่ะบอกว่า
ที่มันน่ากลัวที่มันน่า
บอกว่าการผ่าตัดมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะคือคนอื่นว่าเจ็บแต่ว่าลองมาทำดูก็ไม่เจ็บนะคะก็คือธรรมดามากๆเลยอะค่ะอยากให้มามันเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะคะ
อืม ครับ <laughs> ขอบคุณครับแล้วหนูมาที่จุฬาเป็นไงรอกันนานไหมกว่าจะเจอหมอตรงนั้น
ก็
พอสมควร
นัดหมอคิวหมอนานมาก
มัน <laughs> นะครับก็ไม่เป็นไรถ้าถ้ารอได้เดี๋ยวก็เจอกัน
แต่ว่าก็คือคุ้มกับที่รอนะคะคุ้มมากๆเลยอะ
ครับครับ อืมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากกว่าก็ดีใจด้วยนะครับน่าดีใจด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ต่อไปสวยละ <laughs> โอเค
ดีใจมาก
โอเคน่าจะจบแล้วขอขอบคุณมากนะครับคุณสวัสดีค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ